ไปดูอีกกระทรวงหนึ่งนะครับ อันนี้จับตากันมาตั้งแต่ต้นนะครับ เรื่องของกระทรวงกลาโหม ประเด็นของรัฐมนตรีเองเนี่ยคุณสุทินคลังแสง ปรากฏว่าคุณสุทินเนี่ยถูกนักข่าวถามนะครับ ถึงเรื่องของ กำนันที่อยู่ในพื้นที่นครปฐมครับมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ยิงตำรวจอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
อืม
ประเด็นนี้ก็คือมีทหารไหม
เออ <chuckles>
มีทหารไหม
เออไปอยู่ในวันงานวันนั้นไหม
อะไรแบบนั้นหรือเปล่าใช่ไหมฮะหรือว่ามันมีประเด็นทหารที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับคนที่มีอิทธิพลอะไรหรือไม่อย่างไร แล้ว พอเจอคุณสุทินก็เลยถูกถามเรื่องนี้ปรากฏว่าคุณสุทินตอบว่าไม่ได้รับรายงานนะครับว่ามีทหารเข้าไปเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในพื้นที่ของนครปฐมแต่กรณีที่อาจจะมีทหารเข้าไปสนับสนุนผู้ที่มีอิทธิพลนั้นเนี่ยคุณสุทินย้ำว่าอันนี้เป็นนโยบายหลักของกองทัพเลยนะครับที่จะดูแลกำลังพลให้อยู่ในระเบียบวินัยและมีประสิทธิภาพ ถามต่อว่าเอ๊ะเหมือนจะต้องประสานกับทางกระทรวงมหาดไทยหรือเปล่าใช่ไหมฮะในเรื่องของการดำเนินการขึ้นทะเบียนรายชื่อผู้มีอิทธิพล
ค่ะ
คุณสุทินบอกว่าอันนี้เป็นหน้าที่ของกระทรวงเขา
อืม
เป็นหน้าที่ของกระทรวงมหาดไทยโดยตรงเลยนะครับแต่ถ้ามันมีการประสานมากับกลาโหมอันนี้พร้อมให้การสนับสนุน
ค่ะ
และหากต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็ประสานงานช่วยงานกันแบบเต็มที่ครับ
ค่ะก็ยืนยันว่าไม่ได้มีทหารเข้าไปอยู่ในงานเลี้ยงบ้านกำนันนกนะแล้วก็ทหารไม่มีส่วนเกี่ยวข้องที่นักข่าวต้องถามเพราะว่าโอ้โหในงานนั้นเนี่ย
ครับ
มันมีทั้งตำรวจ
ครับ
แล้วก็มีทั้งเจ้าหน้าที่ของเรือนจำไงก็เลยตั้งข้อสงสัยว่าวันนั้นมีทหารด้วยหรือเปล่าแต่ก็ได้รับการยืนยันจากรัฐมนตรีกลาโหมนะคะว่าไม่มีนะคุณผู้ชมทีนี้อะค่ะอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจนั่นก็คือเรื่องของการแต่งตั้งที่ปรึกษาของคุณสุทินในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่ก่อนหน้านี้จะได้เห็นภาพของคุณสุทินเนี่ยนะเดินสายไปพูดคุยกับอดีตบิ๊กทหารหลายๆท่านล่าสุดมีรายงานนะคะว่าคุณสุทินได้มีการคัดเลือกคณะที่ปรึกษาออกมาแล้ว13ท่านด้วยกันคุณผู้ชมคะมีทั้งทหารมีทั้งพลเรือนแล้วก็มีตำรวจด้วยนะคะมีรายงานออกมาคุณผู้ชมคะว่าใน13ท่านนี้เนี่ยไม่มีชื่อของบิ๊กแป๊ะนะ บิ๊กแป๊ะหรือว่าพลเอกนิพัฒน์ทองเล็กอะค่ะอดีตปลัดกลาโหมที่ก่อนหน้านี้มีชื่อว่าจะมาเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีกลาโหมก่อนหน้านี้หลุดนะคุณผู้ชมไม่มีชื่อของบิ๊กแป๊ะนะคะแต่ใน13รายชื่อที่จะมาเป็นที่ปรึกษาด้านงานความมั่นคงอะค่ะก็ประกอบไปด้วยพลตำรวจโทธนาศักดิ์ฤทธิเดชไพบูลย์นะคะนายกำพลศักดิ์คลังแสงนะแล้วก็มีดร.ปณชัยแดงอร่ามค่ะมีนายอภิศักดิ์พละวิชัยมีนายอภิชาติตุ้มวารีนะคะมีนายทิติพัฒน์สมบัติสิริดร.วันมงคลสินประเสริฐพลเอกชัยวินผูกพันนะคะพลอากาศเอกสิทธิชัยแก้วบัวดีแล้วก็มีพลเรือเอกพัชระพุ่มพิเชษค่ะพลเอกธนสรป้องอาณาพลเอกรักศักดิ์โรจน์พิมพันธ์นะคะพลโทกิติยุทธโยธินค่ะโดยมีชื่อของพลอากาศเอกสุรพลพุทธมนอดีตรองผบ.ทอ.เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีแล้วก็มีชื่อของพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์เป็นเลขานุการนะคะ ก็มีหลายคนเลยนะที่ชื่อหลุดโผไปก่อนหน้านี้ในชื่อที่จะมาเป็นที่ปรึกษาของคุณสุทินคลังแสงอย่างก่อนหน้านี้เนี่ยคุณสุทินได้ไปพูดคุยกับนักวิชาการอาจารย์สุรชาติบำรุงสุขจะก็ขอให้มาเป็นทีมที่ปรึกษาเนี่ยแหละแต่อาจารย์ก็ปฏิเสธบอกว่าขอแบบพักผ่อนดีกว่าขออยู่เบื้องหลังแต่ก็สามารถให้คำปรึกษาได้
ครับทีนี้มันก็น่าสนใจว่าทีมที่ปรึกษาที่ว่าเนี่ย
ค่ะ
จะถูกวางตัวไว้อย่างไรใช่ไหมฮะเป็นไปตามที่มีการคาดการเอาไว้อย่างที่รายงานไปหรือเปล่าแล้วถ้าไปมองกันจริงๆนะครับว่ากระทรวงกลาโหมนี่โอ้โหก็วางตัวกันวุ่นอยู่เหมือนกันนะตั้งแต่เจ้ากระทรวงเลยอะ
อืม อืมค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนแรกที่มันมีข่าวออกมาแต่สุดท้ายเนี่ยก็คือมาลงตัวที่คุณสุทินคลังแสงซึ่งมันก็เป็นโค้งสุดท้ายจริงๆนะถ้าเราตามข่าวกันตั้งแต่ต้นนะครับกระทรวงนี้วุ่นวายมาตั้งแต่การหาตัวรัฐมนตรีแล้วนะครับเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาจนกระทั่งมาลงตัวที่คุณสุทินคลังแสงไล่ไปเลยนะครับก่อนหน้าถ้าจำกันได้มีข่าวว่าแคนดิเดตที่จะมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยมีทั้งบิ๊กเล็กพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์มีทั้งบิ๊กป๊อตพัชรวาทมีทั้งพลเอกณัฐอินทรเจริญหรือแม้แต่ชื่อของพลเอกวิทย์เทพหัสดินณอยุธยาก็ตามเนี่ยนะครับเพิ่งจะมาลงตัวไม่กี่วันตอนที่ ประกาศออกมาแล้วก็เหมือนกับไม่กี่วันก็คือทูลเกล้าแล้วอะ
ค่ะ
รายชื่อนี้นะครับในส่วนของคุณสุทินคลังแสงทีนี้ข่าวที่บอกว่าพลเอกนิพัฒน์ทองเล็กอดีตปลัดกระทรวงกลาโหมจะไปนั่งเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงกลาโหมก็ออกมาในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันหลังจากที่ในส่วนของคุณสุทินชัดเจนในเรื่องของตำแหน่งเก้าอี้กลาโหมแต่สุดท้าย ยังไม่ทันหย่อนเก้าอี้หมายถึงว่าหย่อนตัวไปนั่งในตำแหน่งนี้เลยอ่ะ
อืม ค่ะ
ชื่อก็หลุดโผไปแล้ว
อา
ทีนี้ มันมีการวางตัวกันอย่างไรนะครับวางตัวกันอย่างไรมันแว่วมาแบบนี้ครับว่ามีอดีตนายทหารเตรียมทหารรุ่น20เขาจะเข้าไปสยายปีกคุมกลาโหมนำโดยบิ๊กเล็กครับพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์อดีตรองผบ.ทบ.แล้วก็เป็นอดีตเลขาธิการสมช.ซึ่งก็มีข่าวว่าจะไปเป็นเลขานุการใช่ไหมฮะ
อืม
อาจจะขยับไปเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีแทนบิ๊กแป๊ะนิพัฒน์ก็ได้ แล้วเดี๋ยวจะไปดึงเครือข่ายกลุ่มของเตรียมทหารรุ่นที่20คนใกล้ชิดเนี่ยแหละนะครับมาเสริมทัพเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นอดีตบิ๊กทอลูกทัพฟ้ารุ่นเดียวกันกับบิ๊กเล็กรวมไปถึงพลเอกสมศักดิ์รุ่งสิตาหรือว่าบิ๊กอั๋นเตรียมทหารรุ่นที่ 19 อดีตเลขาธิการสมช.เมื่อปี 62 ดำรงตำแหน่งก่อนบิ๊กเล็ก 1 ปี ที่น่าตื่นเต้นไปกว่านั้นนะครับก็คือชื่อของคุณพายัพชินวัตรไปเป็นประธานที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม อันนี้เนี่ย ไม่ได้ลอยๆนะครับเพราะว่ากุนซือสมองเพชรอย่างคุณไพศาลพืชมงคลเนี่ยเหมือนเขียนเอาไว้ใน Facebook อะครับ
อืม
เนี่ยเขียนเอาไว้แบบเขาเรียกอะไรนะบอกใบ้คร่าวๆมาแล้วว่า
ค่ะ
ภายในกลาโหมจะวางตำแหน่งอะไรยังไงบ้างเนี่ยนะครับอย่างประเด็นที่มีการวางเอาไว้ตัวของประธานที่ปรึกษาก็คือคุณพายัพน้องชายนายใหญ่ชั้น
อืม
14 ใช่ไหมฮะแล้วก็ขยับลงมาเป็นตำแหน่งของผู้ช่วยรัฐมนตรีตำแหน่งของเลขาแล้วก็ทีมงานเนี่ยเห็นว่าเป็นทีมของเตรียมทหารรุ่นที่ 20 รวมถึงขยับลงมาอีกด้านล่างหน่วยทหารต่างๆก็พร้อมใจจะ นำเสนอกิจกรรมการตรวจเยี่ยมหน่วยตั้งรับตรวจแถวเพื่อเป็นเกียรติขึ้นกล่าวสุนทรพจน์รับประทานอาหารกลางวันปิดท้ายด้วยการร้องเพลงขับกล่อมโดยดุริยางค์ทหารทหารพรานหญิงอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับแล้วคำถามที่คุณไพศาลพืชมงคลเขาตั้งเอาไว้เนี่ยงานนี้เนี่ยเจ้ากระทรวงเนี่ยเหมือนจะขยับทำอะไรตามใจได้มากน้อยแค่ไหนหรือเปล่า
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
อืม
เนี่ยเพราะว่าต้องอย่าลืมว่าการปฏิรูปกองทัพการปรับโครงสร้างนายพลลดนายพลยกเลิกเกณฑ์ทหารเนี่ยนะครับอาจจะต้องเป็นเรื่องที่จับตาหลังจากนี้แล้วเดี๋ยวมันจะมีประเด็นอื่นๆอีกอย่างเรื่องของเครื่องยนต์จีนเรื่องของเรือดำน้ำอะไรมาอีกเนี่ยนะครับที่น่าสนใจที่คุณไพศาลพืชมงคลเขามองเนี่ยก็คือปลัดกลาโหมคนปัจจุบันเป็นนายทหารสายปอที่ใหญ่
ค่ะ
ส่วนอดีตทหารข้างกายบิ๊กทินก็ล้วนแล้วแต่เป็นสายปอน้องเล็ก คือเขาก็เลยมองกันว่างานนี้สนุกแน่ๆนะครับว่าการบริหารภายในเนี่ยอาจจะ ไม่ได้ ไหลลื่นหรือเปล่ามันก็แบบค้านกันอยู่ใช่ไหม
อืม ค่ะ
สายใครเป็นสายใครอย่างนี้เป็นต้น
ใช่ค่ะซึ่งพอข่าวที่ออกมาแบบนี้เนี่ยพอล่าสุดมีการยืนยันว่าตัวของ บิ๊กแป๊ะพลเอกนิพัฒน์ทองเล็กเนี่ยนะคะอดีตปลัดกลาโหมท่านก็หลุดโผจริงๆนะก่อนหน้านี้ท่านก็มีชื่อว่าจะมานั่งเป็นผู้ช่วยกลาโหมใช่ไหมแต่ล่าสุดก็คือหลุดไปแล้วคนที่มานั่งเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีกลาโหมนั่นก็คือพลอากาศเอกสุรพลพุทธมนอดีตรองผบ.ทอ.นะคะ แล้วอีกตำแหน่งหนึ่งที่ตอนแรกเนี่ยมีการคาดการณ์ว่าจะมานั่งเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีกลาโหมถ้าเกิดว่าบิ๊กแป๊ะหลุดจากตำแหน่งผู้ช่วยนะนั่นก็คือพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์นะคะหรือว่าบิ๊กเล็กแต่สุดท้ายก็มีการคัดเลือกกันออกมาแล้วและบิ๊กเล็กเนี่ยก็ได้ไปนั่งเป็นเลขานุการรัฐมนตรีกลาโหมนะคะ
อันนี้ก็คือเรื่องของกระทรวงกลาโหมนะครับ